เขาคิดถึงกาแฟกันคิดถึงอีอ้วนเนี่ยอีอ้วนหลังเป็นกระดานเลยเนี่ย ดูซิเนี่ยยายจ๋าอยู่กับยายจ๋าเนี่ยใครคิดถึงยายจ๋าอยู่นี่นะคะ โอ้นี่เห็นไหมอยู่กับหลานสองตัวเนี่ย แม่โอต้องล่ามเนาะอย่างที่บอกเนาะเพราะว่ามันมีหมาพี่ ลุงฟุกเขาดุเนาะอย่าโดนกัด เขาอยากเล่นแล้วเนี่ยอ้าวเอามาเลยอ้าวอ้าวเออเออ เออ อือหืออือหือ พี่แฟร์สู้ไหวเหรอพี่แฟร์อ้วนแล้วสู้น้องไม่ไหวหรอก ไปแล้ววายพี่แฟร์ตามยายไปแล้ววา วายวายวาย ถ้าปล่อยกลัวมันจะวิ่งไงป๋าวิ่งเข้าหาฟุกอะจะปล่อยเหรอ ฮะ กลัวมันวิ่งเข้าหาฟุกฮะ เออ เดี๋ยวไปหาลุงฟุกเขาวันนี้ถ่ายคลิปสั้นๆเนาะโอเคเนาะแม่โอแบบวันนี้ยุ่งๆที่บ้านเนาะดูกันแค่นี้เนาะอย่าไปทำคลิปให้ดูนะอ่ะนี่อาคิดถึงกาแฟดูกาแฟไปก่อนนี่ อีอ้วนอีอ้วนดำอ้วนดำ อย่าไปทับน้องนะ ร้อนนะยายเปิดพัดลมให้แล้วนะแม่ไม่เห็นร้อนเลยอากาศเย็น เอออุ้ยอ้ายอ่ะอุ้ยอ้ายไม่ไหวแล้วเห็นไหมนอนแล้วอุ้ยอ้ายเนี่ยใครอุ้ยอ้ายแล้วซูซี่เสียกล้องป้าก็มองไม่เห็นเนี่ย พี่แฟร์เขาไม่ไหวแล้วพี่แฟร์เขาอ้วนเขาอืดอาด ดูสิเนี่ยดูดิ ดูตูดดินี่ตูดบานเลย เดี๋ยวป้าทำให้เอาป้าเอาถังหน้าหม้ออะ
ไม่รู้ ผมวิ่ง
หมดสภาพค่ะตอนนี้ขึ้นรถมาได้สักพักกลางทางน้องก็แบบเป็นท่านี้เลยค่ะ เพลียน้องง่วงค่ะ อ่ะหลับไปลูกนอนไปเลย จุดจบสายดีดค่ะทุกคน <laughs> นิ่งหน่องไปแล้วค่ะล่วงไปแล้วค่ะ หลับสนิทแล้วค่ะทุกคน